ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันยาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบัณฑิตศึกษาในครั้งที่ 10 ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาให้ความเห็นชอบเสนอการให้ปริญญามหาบัณฑิต ของผู้สำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา การพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องการรับสมัครนักศึกษาในภาคพิเศษระดับบัณฑิตศึกษา หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษา ประจำภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2565 การพิจารณาให้ความเห็นชอบการเสนอรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก ในการแต่งตั้งเป็นประธานสอบวิทยานิพนธ์การค้นคว้าอิสระ และการพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างกำหนดปฏิทินการประชุมคณะกรรมการบัณฑิตศึกษา ประจำปี 2566 ด้วย